จบเกมครับอาร์เซนอลครับบุกไปเอาหนึ่งแต้มจากลิเวอร์พูลได้นะครับแต่ก็เป็นหน้าเรื่องที่น่าเสียดายนะครับสำหรับอาร์เซนอลนะจากนำ สองศูนย์ นะครับโดนตีเสมอ สองสอง นะครับโดยอาร์เซนอลก็จัดชุดผู้เล่นตัวหลักที่มีอยู่นะครับจัดเต็มคาราเบลเลยนะครับยกเว้นซาลิบาไม่ได้ลงครับต้องใช้ล็อบโฮลดิ้งแทนนะครับนาทีที่แปดอาร์เซนอลขึ้นนำจากมาร์ตินเนลลี่นะครับแล้วก็นาทีที่ยี่สิบแปดครับอาร์เซนอลนำห่างเป็น สองศูนย์ จากกาเบรียลเคซุสนะครับจากการเปิดของมาร์ตินเนลลี่เปิดให้กาเบรียลเคซุสมงเข้าไปนะครับก่อนจบครึ่งแรกครับลิเวอร์พูลตีเสมอ ตีไข่แตกมาได้นะครับสองประตูต่อหนึ่งจากโมซาลาห์นะครับนะแล้วก็มาครึ่งหลังครับก็โดนลิเวอร์พูลพักสนามบุกนะครับจนฟีร์มิโน่นะครับ ยิงอาร์เซนอลอีกแล้วนะครับในในนัดนี้นะค่อนข้างที่จะ เสียดายนะครับจากการที่นำ สองศูนย์ แต่โดนตีเสมอ สองสอง นะครับครับ โดยรวมครึ่งแรกเนี่ยอาร์เซนอลเล่นค่อนข้างจะดีนะครับนะแต่จังหวะ โดนโดนลิเวอร์พูลบุกแล้วก็ ทางริมเส้นเนี่ยค่อนข้างจะมีปัญหาเลยนะครับนะไม่ว่าจะเป็นเบนไวท์ชินเชนโก้นะครับนะแล้วโพดิ้งก็มีจังหวะพลาดเกือบโดนซาร่ายิงจุดโทษเข้าดีนะซาร่าพลาดจุดโทษนะครับทำให้ลูกเกมอาร์เซนอลก็ยังนำอยู่แต่ก็น่าเสียดายนะครับในการเปลี่ยนตัวของอาร์เตต้านะผมก็ไม่รู้นะว่าเขาเปลี่ยนเพราะอะไรเพราะลิเวอร์พูลส่งฟีร์มิโน่ลงมาเล่นหน้า เล่นตัวรุกหรือเปล่าเลยต้องให้คิวิออนลงมาสกัดกับฟีร์มิโน่นะก็คือแบบว่าเล่นแบบ mark เลยอะ man mark เลยอะแบบเข้าถึงแต่สุดท้ายฟีร์มิโน่เขาไม่เล่นแค่ตำแหน่งนั้นเขาสามารถโยกไปเล่นทางซ้ายโยกไปเล่นทางกองหน้าเล่นแบบเขาโยกเป็นตัวอิสระได้นะครับสำหรับฟีร์มิโน่นะและอาร์เตต้าเปลี่ยนกาเบรียลเคซุสกับโอเลนการ์ดลงออกเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมถึงต้องเอาเคซุสลงออกนะครับนะจริงๆควรที่ใช้เอาออกคือมาร์ตินเนลลี่แล้วทอสซาเล่นด้านซ้ายมากกว่านะครับนะเพราะมาร์ตินเนลลี่พอได้กระชากลูก ลูกหนึ่งที่กระชากไปแล้วก็รู้สึกว่าหลังจากนั้นก็จะหมดแรงไปเลยนะครับนะมีการแทงจังหวะสุดท้ายที่อาร์เซนอลได้จังหวะโต้กลับมาร์ตินเนลลี่แทงให้ชาก้าแบบโอ้โหลึกไปมากนะครับนะอันนี้ไม่รู้ว่าเขากำลังขาหมดหรือเปล่านะแต่เสียดายมากครับที่อาร์เตต้าเอา กาเบรียลเคซุสออกนะแล้วโอเลนการ์ดออกอีกนะครับนะอาจจะมีโอกาสสวนกลับอาร์เซนอลอาจจะได้ประตู เพื่อชัยชนะก็ได้นะครับนะแต่ก็โชคดีครับวันนี้ที่ยังได้หนึ่งแต้มนะไม่งั้นโดนลิเวอร์พูลบุกอยู่อย่างเดียวเลยนะครับครึ่งหลังนะโดยเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะโอ้โหเติมขวาซินเชนโก้เรานี่ พลาดบ่อยครับนะในนัดนี้นะปิดไม่อยู่ครับไม่ว่าจะเป็น ซาร่าหรือเทนนะครับในครึ่งหลังนะโดนแตะลอดลูกที่ตีเสมอโดนแตะลอดขาไปโอ้โห แล้วก็หักเปิดเข้ามาให้ฟิร์มิโน่กระโดดขึ้นไปโหม่งแบบลอยตัวอากาศได้นานมากนะครับสำหรับฟิร์มิโน่นะก็ต้องยอมรับครับในครึ่งหลังครับลิเวอร์พูลแก้เกมมาดีกว่าอาร์เซนอลจริงๆนะครับนะส่วนอาร์เตต้าต้องมีแผนในการป้องกันให้มันดีกว่านี้นะครับเพราะนัดต่อไปต้องไปเจอกับแมนซิตี้เนี่ยค่อนข้างต้องสำคัญเลยนะครับในการเยือนแมนซิตี้นะครับถ้าเยือนแมนซิตี้แล้วเสมอได้ผมว่าเรามีสิทธิ์ลุ้นแชมป์นะครับแต่ถ้าไปเยือนแล้วแพ้เนี่ยเราโอกาสที่จะไม่ได้คว้าแชมป์พอสมควรนะครับ เพราะอีกอย่างหนึ่งการที่ไปเยือนแมนซิตี้ยังโอเคนะครับแต่ต้องไปเยือนนิวคาสเซิลด้วยอันเนี้ยก็สำคัญอีกนัดหนึ่งเหมือนกันนะครับสำหรับการเยือน นิวคาสเซิลนี่ก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับในฤดูกาลนี้นะการไปเยือนเขาก็ค่อนข้างที่จะต้องรัดกุมและต้องมีคะแนนให้ได้นะครับนะแล้วแมนซิตี้เตะน้อยกว่าเราหนึ่งนัดด้วยถ้าเราไปแพ้แมนซิตี้แล้วนัดตกค้างแมนซิตี้ชนะได้เขาจะมีแต้มเท่ากับเราแล้วเขาลูกได้เสียดีกว่าเราตอนนี้อยู่ห้าลูกด้วยนะครับนะก็ไม่เป็นไรครับลองลุ้นกันต่อไปครับอีกแปดนัดที่เหลืออาร์เซนอลต้องเก็บ แต้มให้ได้มากที่สุดนะครับนะก็ยังดีครับที่ไม่แพ้ลิเวอร์พูลในวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ